สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบออยกับหมอเบียร์นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็ได้คำถามมาจากทางเพจนะคะซึ่งคำถามของเราเนี่ยก็มาจากคุณปัทมาค่ะวันนี้ออยก็เลยจะมาสอบถามหมอเบียร์ค่ะว่ามีความคิดเห็นอย่างไรนะคะคนไข้เนี่ยถามเข้ามาว่าสวัสดีค่ะเราเพิ่งเก็บไข่มาได้ยี่สิบห้าใบค่ะแล้วก็วันนี้เป็น day สามของการเลี้ยงตัวอ่อนเดี๋ยวเราจะโชว์คำถามเนี่ยเข้าไปในคลิปอีกทีหนึ่งค่ะ
อ๋อครับผม
ใช่ค่ะก็ได้เกรดมาทั้งหมดดังนี้ก็คือมีสองตัวอ่อนที่เป็นเกรดสอง เจ็ดตัวอ่อนเนี่ยเป็นเกรดสาม สี่ตัวอ่อนเนี่ยเป็นเกรดสี่แล้วก็อีกเจ็ดตัวอ่อนเนี่ยเป็นเกรดห้าใช่ค่ะแล้วก็คราวนี้เนี่ยเขาบอกว่ายังเหลือตัวอ่อนอีกซึ่งเหมือนทางคลินิกจะแจ้งผลในวันถัดไปใช่ไหมคะแล้วก็เขาก็เลยมีคำถามมาว่าลักษณะตัวอ่อนเกรดแบบเนี้ยมันมีความเสี่ยงสูงที่ลูกของเราจะออกมาไม่ปกติหรือว่ายังไงคะแล้วก็อีกคำถามหนึ่งก็คือว่าทำไมถึงเปลี่ยนลักษณะวิธีการยิงจากเอ้ยลักษณะวิธีการเลี้ยงจาก IVF ไปเป็น อิกซี่ ใช่ค่ะอาจารย์
อ๋อ ก็คำถามค่อนข้างยาวนะครับ เราก็จะมาดูเป็นทีละประเด็นกันแล้วกันเหมือนเหมือนชวนคุยกันเนาะ
ได้ค่ะ
แต่ว่าออยไม่หารใช่ไหม
ไม่หาเลยอาจารย์
ไม่ไม่หารเนาะโอเค <laughs> ก็เรามาเริ่มกันประเด็นแรกก่อน
อาจารย์เอาเลย
ก็คือเก็บไข่ได้
ค่ะ
ยี่สิบห้า ใบ คือผมอะไม่รู้หรอกว่าคุณปัทมาอายุเท่าไหร่นะครับ แต่ไม่ว่าช่วงอายุเท่าไหร่เก็บไข่ได้ ยี่สิบห้า ใบอะมันก็ได้เยอะเอ่อไม่ว่าจะอายุอายุน้อย
เยอะ
อายุกลางๆ หรืออายุมาก ยังไงเก็บไข่ ยี่สิบห้า ใบก็คือธรรมดาค่อนเยอะอ่า
อืมค่ะ
ทีนี้พอไข่เยอะเนี่ย พอเราเก็บไข่มาได้เสร็จปุ๊บ มันมีเขียนว่าตอนแรกจะทำ IVF ค่ะ แต่พอหลังจากนั้นเก็บไข่เสร็จเนี่ยก็คือแจ้งจำนวนไข่แล้วแจ้งว่าจะเปลี่ยนจาก IVF ไปเป็น อิกซี่ อันเนี้ยผมอธิบายนิดนึง ปกติแล้วเนี่ยเราต้องรู้ก่อนนะว่าอันนี้น่าจะทำที่ต่างประเทศก็คือในต่างประเทศและในทฤษฎีทั่วไปเนี่ยการทำ conventional IVF ก็คือเป็นเด็กหลอดแก้ว
ค่ะ
conventional IVF กับ อิกซี่ เป็นวิธีผสม
อืม
conventional IVF ก็คือการที่เราเอาไข่หนึ่งใบไม่ denude ถูกไหม
ใช่ใช่
อ่าอ่าก็คือยังมียังมี cumulus อยู่ แล้วก็โยนสเปิร์มเข้าไปแสนตัว
อืม
รอผสมกัน ส่วน อิกซี่ ก็คือการที่เราเอาไข่มาแล้วก็ละลายเซลล์ cumulus ออกไป แล้วก็หาสเปิร์มที่ดีที่สุด inject แล้วก็เอามาจิ้มแบบหนึ่งต่อหนึ่ง
ค่ะ
อ่าทีนี้ การที่อยู่ดีๆเนี่ยทาง lab หรือทาง center เนี่ยเปลี่ยนว่าต้องเปลี่ยนจากทำ conventional IVF มาเป็น อิกซี่ เนี่ยส่วนมากจะเกิดจากการที่ว่าสเปิร์มวันนั้นน่ะไม่ค่อยดี อันนี้อันนี้อันนี้คือวิเคราะห์จากที่มีนะครับเนาะ
อืม ค่ะค่ะ
อ่าก็คือปกติแล้วเนี่ยถ้าจะทำ conventional IVF ได้เนี่ยสเปิร์มจะต้องมีจำนวนพอสมควร แล้วจำนวนสเปิร์มต้องวิ่งด้วย มันต้อง active อ่ะเพราะมันต้องผสมกันเอง
อืม
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าสเปิร์มจำนวนน้อยวิ่งน้อย นักวิทยาศาสตร์เพาะเลี้ยงตัวอ่อนเนี่ยอย่างของออยเนี่ยก็ต้องเป็นคนเลือกสเปิร์มมาถูกไหม
ใช่
อ่าเพื่อที่มาทำ อิกซี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเกิดน่าจะเกิดคิดเองนะครับน่าจะเกิดจากวันนั้นที่หลั่งมาสเปิร์มอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยเปลี่ยนอ่ะทีนี้เปลี่ยนมา เราก็เลี้ยงตัวอ่อนมาเลี้ยงตัวอ่อนมาถึง day สามปกติแล้วอ่ะประเทศเราอ่ะจะคุ้นชินกับกับเกรดที่เป็นจำนวนเซลล์เนาะแล้วก็เกรดหนึ่ง สอง สาม แปดเซลล์เกรดหนึ่ง เจ็ดเซลล์เกรดสอง เก้าเซลล์เกรดสามอะไรประมาณอย่างนี้แต่ว่าอันเนี้ยเขาเกรดหนึ่งถึงห้า
อืม
เกรดหนึ่งถึงห้าเนี่ยปกติแล้วถ้าเกรดหนึ่งเกรดสองเนี่ยมันจะมันจะแบบประมาณพวกแบบเกรดหนึ่งของเราอะครับส่วนเกรดสามก็จะเหมือนประมาณเกรดสองส่วนเกรดสี่เกรดห้าก็เหมือนเกรดสามของบ้านเราแบบที่แบบที่เราใช้กันเพราะฉะนั้นถ้าให้ผมสรุปก็คือตอนนี้จากตัวอ่อนทั้งหมดยี่สิบตัวเนี่ยมีโอเคค่อนดีสองตัวกลางๆเจ็ดตัวแล้วก็ไม่ค่อยดีมากนักสิบเอ็ดตัว เออส่วนเรื่องวิธีการเลี้ยงเนี่ยผมอาจจะไม่ลงรายละรายละเอียดเพราะว่าพวกอย่างเงี้ยมันขึ้นอยู่กับว่าตอนก่อนที่เราจะ ตอนที่เราจะทำอ่ะเราคุยว่าเอ๊ะเราจะเลี้ยงถึง
อืม
day สามเลี้ยงถึง day ห้าจะตรวจพันธุกรรมไหมยังไงอันเนี้ย
อืม ขึ้นอยู่กับคุยตั้งแต่แรก
ถือว่า เออขึ้นอยู่กับการคุยตั้งแต่ต้นแต่คำถามก็คือถ้าตัวอ่อนเนี่ยมีเกรดที่ไม่ค่อยดี มีความเสี่ยงสูงที่ลูกเราจะออกมาไม่ปกติหรือไม่
อืม
คำตอบก็คือใช่ครับ สมมุติว่าถ้ามันมีตัวอ่อนที่จำนวนเซลล์โอเค
อืม
แล้วก็คำว่าเกรดไม่ดีเนี่ยคือเซลล์มันแตกใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็คืออ่าอธิบายก่อนเวลาเราดู day สามเนี่ยเราจะดูสามอย่างใหญ่ๆเนาะ
ค่ะ
อันที่หนึ่งจำนวนเซลล์
ค่ะ
ถูกไหมครับอันที่สอง
fragmentation
ก็คือการแตกของเซลล์เป็นแบบแตกเล็กๆๆอันที่สาม
ก็ดูการเท่าไม่เท่าของเซลล์ใช่ค่ะ
ขนาดเซลล์ ถูกไหมเออว่าเซลล์มันเท่ากันไหม โดยทั่วไปแล้วเซลล์ที่มันจะเป๊ะก็คือแปดเซลล์เกรดหนึ่ง
ค่ะ
อ่าพวกอย่างเงี้ยโอกาสที่จะติด และโอกาสที่
เป็น blastocyst
จะจะผิดจะโอกาสที่จะท้องก่อนนะกับโอกาสที่ลูกจะผิดปกติ จะน้อยกว่า
อืม
พวกที่จำนวนเซลล์น้อยและมี fragment มากอันนี้เป็นความจริงครับ
อืม ค่ะ
เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเซลล์ day สามที่จำนวนเซลล์น้อยขนาดเซลล์ไม่เท่ากันและมีการแตกของตัวอ่อนมากเนี่ยพวกนี้โอกาสติดและ โอกาสที่ได้ลูกปกติจะน้อยกว่าครับแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่ติดเลย
อืม อืม
มีโอกาสแต่ว่าลดต้องต้องยอมรับว่าลดลงครับ
อืม
ทีนี้ โดยทั่วไปปกติเวลาที่เราทำเราทำกันยังไงนะครับออย สมมุติว่าถ้าถ้าเราได้ไข่ประมาณเนี้ย
ถ้าสมมติว่าได้ไข่มา ยี่สิบห้า ใบเนาะแล้วก็ปฏิสนธิก็ถือว่า ยี่สิบ ใบนี่ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็คราวนี้เนี่ยทางแลบของออยเองเนี่ยก็จะมีการเลี้ยงเลี้ยงน้องเนี่ยไปถึงระยะ day ห้า เพื่อเราจะได้ดูว่าตัวไหนที่จะเดินเติบโตไปเป็น blastocyst
เพราะว่า blastocyst มันเป็นช่วงที่เขาฝังตัวเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โดยทั่วไปอ่ะเราเราไม่ค่อย freeze day สามละถ้า
ใช่
ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ
ก็จะน้อยค่ะเพราะว่าไข่เขาก็เยอะมากๆอืม
อืม อ่าไข่เยอะพอสมควรเลยแหละ ใช่ครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกอย่างเงี้ย แต่ว่าอย่างไรก็ตามมันก็ขึ้นอยู่กับ
กับแต่ละแลบและการ manage แต่ละที่เนาะอืม
ใช่ครับผมก็ให้กำลังใจ
ใช่
อย่าเพิ่งใจเสียนะครับ
ค่ะ
สู้ๆนะครับผม
ใช่ยังไงเราสองคนก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็
เป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ
โอเคครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี